เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร ห้าจุดศูนย์ กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ วันนี้มีต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะมองข้าม
การดูแลให้เหมาะสมกับแคคตัสแต่ละสายพันธุ์นะคะ ต้องบอกก่อนว่า ดูแลคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน รายละเอียดของมันก็คือน้ำแดดแล้วก็อากาศเนี่ยเป็นส่วนสำคัญหมดเลย ที่สำคัญหลักๆที่พี่เน้นก็คือหนึ่งดิน ดินแต่ละประเภทของกระบองเพชรก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างแมมมิเลียเนี่ยชอบดินโปร่ง คือรดน้ำไปปุ๊บน้ำลงก้นกระถางได้เลย แล้วก็สามวันเนี่ยต้องแห้งแล้ว แล้วก็รดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งพอ เนี่ยอย่างเงี้ยจะเหมาะสมกับเขา อย่างยิมโนคอลไลเซียม ก็จะดินมีความชื้นมากหน่อย แดดอ่อนลงหน่อย แดดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแดดร้อยบ้านเราเนี่ยมันจะแรงมากเกินไป ปุ๋ยเนี่ยที่เนี่ยจะใช้สูตรเสมอ แล้วก็อาจจะเป็นปุ๋ยละลายช้า หรือว่าสูตร สิบหก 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 บางทีก็จะมีการเสริมด้วยการใช้ปุ๋ยผสมน้ำลด อันนี้จะทำให้ไม้เขาแข็งแรง อันนี้คือธาตุธาตุอาหารหลักเลย เรียกว่าไม้แคคตัสเนี่ยเป็นไม้หิวปุ๋ยก็ว่าได้ เพราะว่าเขาจะดูดกินปุ๋ยเก่งมากอ่ะ ไม่จำเป็นต้องให้น้ำเยอะ ให้ปุ๋ยสม่ำเสมอ แล้วก็แดดเหมาะสม ให้น้ำที่เหมาะสม
วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกที่นำเรื่องราวดีๆมาฝากทุกสัปดาห์ค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก